ช่องนี้ชวนคนมาพูดคุยอย่างสนุกสนานฮาบ้างไม่ฮาบ้างอย่าว่ากันนะ
ไฟมากี่โมงครับ
หลายโมงค่ะ
ไฟนี้อะครับ มันก็ติดอยู่ไม่ใช่เหรอครับ
มันติดก็ได้
มันก็ติดอยู่ผมเห็นมันแบบส่องสว่างอยู่ใช่ไหมครับ
ไม่
มันพังเหรอครับ
ใช่
เพราะอะไรล่ะครับ
เพราะว่าไฟมันพัง
มันธรรมดาเวลามันมีสาเหตุป่ะครับ
มันไม่มีสาเหตุ
ดูทรงแล้วคิดนานนะเนี่ยครับ อ๋อคือพูดง่ายๆคือความรู้น้อยใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วนี่อยู่อนุบาลอะไรเหรอครับ
อนุบาลสี่
อนุบาลมันมีเกินสี่ด้วยเหรอครับโอ้ยทำไงให้ติดนะครับ
เชื่อมจิต
อุ้ย น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ยครับ
เชื่อมจิต พลังบุญ รู้จักไหมคะ
ขอโทษทีไม่รู้จักอะครับ สส มันคืออะไรล่ะครับ
มันคือการทำบุญของน้องหญิง
ก็คือผู้ชายทำบุญไม่ได้เหรอครับ
ใช่
อ๋อผมคิดว่าเรื่องจริงแล้วแบบขำอะไรเหรอครับพอดีผมเริ่มอินกับมันมาแบบผมรู้สึกว่าเสียใจว่าผมทำบุญไม่ได้อะครับเพื่อแบบเชื่อมจิตกับไฟเนี่ยมันยากไหมครับคือแบบสอนผมได้ปะครับ
อะไรวะ ขอคำถามอีกรอบค่ะ
เอ่อ เมื่อกี้เปิดไฟยังไงอะครับ
เชื่อมจิตไง
ไฟมีจิตด้วยเหรอครับ
ไฟไม่มีจิตแต่คนเรามีจิต
จิตใจอะครับ
เชื่อมจิต
จิตใจใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
แล้วจิตอะไรอะครับ
จิตแห่งบุญ
บุญบารมีปะครับ
ไม่ใช่
นี่ผมงงแล้วเนี่ยครับ
บุญของน้องหญิง
กลับมาเรื่องเดิมแล้วครับ
ใช่
แปลกๆนะเนี่ยครับ
ไม่แปลก
ทำไมเศร้าอะครับ
เพราะว่าไม่มีบุญ
นั้นไหว้ไฟคงจะได้บุญปะครับ ลองดูได้นะครับผมว่าเชื่อมจิตจะได้บุญเพิ่มอะครับ
ไม่เป็นไรบุญพอแล้ว
ผมรออยู่ก็ได้ครับไม่มีปัญหาผมเรามีทั้งวันครับก็ไหว้ไฟน่าจะได้บุญเพิ่มก็ได้ครับ มันได้บุญเพิ่มนะครับ
ได้
แล้ว
จริงๆ
ได้เพิ่มยังไงอะคือพอดีผมไม่ค่อยรู้แบบเรื่องพลังจิตอะไรพวกนี้ครับ
เพราะว่าไฟมันติดก็เลยได้บุญเพราะว่าเชื่อมจิตด้วยก็เลยได้บุญ
ผมขอเปลี่ยนคำถามได้ไหมครับ
เปลี่ยนไปเลย
อยู่โรงเรียนอะไรเหรอครับ
อยู่กท
เกษตรไทยแลนด์เหรอครับ
กทไม่รู้จักเหรอคะ
ไม่รู้อ่ะโทษทีพอดีเป็นคนเชียงใหม่อะครับ
งั้นย้ายโรงเรียนก็ได้
ย้ายแล้วเหรอครับ
ใช่
ไปไหนอะครับ
ไปสิงห์สมุทร
อันนี้นี่ใช่สิงห์สมุทรนี่ใช่ ที่อยู่ที่มุกดาหารป่ะครับ ใกล้ๆอะผมรู้ว่ามันอยู่แถวๆนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ก็ได้
อ้าวก็คือไม่รู้ว่าตัวเองเรียนโรงเรียนอะไรเหรอครับ
ก็เรียนสิงห์สมุทรไง
จังหวัดอะไรเหรอครับ
ชลบุรี
อ้าวไม่ใช่มุกดาหารเหรอครับ
ไม่ใช่
ถามหน่อยครับพอดี ผมไม่คุ้นชินกับการที่อยู่อนุบาลสี่มาก่อนนะครับผมรู้สึกว่าอนุบาลสี่มันแปลกๆอะครับคือแทนที่จะขึ้นอนุบาลสี่ผมไปมหนึ่งไม่ดีกว่าครับคืออะไรทำให้เราแบบอยู่อนุบาลสี่รอบนี้อะครับณเวลานี้อะครับ
ขออีกรอบ
ทำไมอยู่อนุบาลสี่อะครับ
เพราะว่า เพิ่งขึ้นอนุบาลสามก็เลยมาอยู่อนุบาลสี่
ถ้าไม่ผิดถ้าผมบวกเลขถูกก็น่าจะไม่ตรงกันนะครับ เป็นใบ้เหรอครับ
ก็ ใช่ก็ได้
ธรรมดาเป็นคนพูดน้อยอย่างนี้ป่ะครับ
เป็นคนพูดน้อยร้อยเมคอัพ
พูดน้อยร้านเมคอัพเลยเหรอครับ
ร้อยเมคอัพดีกว่าลานเยอะไป
อ๋อก็คือเป็นคนชอบแต่งหน้าครับ
ชอบดูเพื่อนแต่งหน้า
มันสนุกหรือว่าอะไรครับ
มันเพลิน
เพลินตาหรือเพลินจิตอะครับ
เพลินตา
อ๋อเพลินตาเหรอครับ อ๋อแล้วถ้าเราแต่งตาไปด้วยเราจะมองเห็นได้ไงอะครับ ถอนหายใจนี่คือโมโหผมอะครับ
ตามมุกไม่ทันแล้วค่ะ
มุกอะไรผมก็ถามเป็นประโยชน์สาระให้แก่คนดูไม่ใช่เหรอครับ
สาระกี่โมง
ตอนนี้ สองทุ่ม 24ครับ
โอเคค่ะ
เวลาถูกใช่ไหมครับ
ค่ะ
ประมาณ6 นาทีแล้วครับมันเกินเวลานอนยังอะครับ
เกิดแล้ว
งั้นรบกวนเชิญขึ้นห้องได้เลยครับ แบบไปนอนนะครับไปแบบเปลี่ยนคนแบบไปนอนได้ไหมครับครับขอบคุณครับ หวังว่าอย่าไม่เจอกันใหม่นะครับครับ